สบายดีพี่น้อง ชายเขาไปแก่ฟืนมาเด้อ ไปเอาไม้มาแก่ฟืนมา มาเทื่อละท่อน มาหลายก็บ่ได้ ย่านแพ้ล้อเนาะ ล้อหนัก นี่ เก่งๆ เด้ ไปเอาผู้เดียว เก่งก็เก่งเด้ <laughs> ไม้อะลางบ่ฮะ เลื่อยไม้กกพายให้เขา ไม้เนื้ออ่อน ไม้อะลาง ไม้ซอยสบาย เขาสิเอาไปเฮ็ดอีหยังหั่นแหละ <laughs> สบายดีเด้อ สบายดีเด้อ ลูกหลานเอ้ย มื้อนี้ก็ไปจ่ายตลาดอีกได้ มื้อนี้ก็ได้ ไปหาจ่ายตลาดอีกแล้วมื้อนี้ก็นะ ได้หนังเค็ม 25,000 กีบ 25,000 กีบก็ 45 บาทนั่นแหละเนาะ ก็แพง ของกินอยู่ลาวนี่ มาคิดเบิ่งคักๆ เลย แพงเด้อพี่น้องเอ้ย แพงกว่าอยู่ไทย เบิ่งไปนำเบิ่งมา คันคิดไล่อันเงินกีบใส่เงินไทยนะ เงิน 1,000 บ่ได้อีหยังเด้อนี่ เงิน 1,000 บาทนะ ส่ำกันใส่เงินอยู่พุ้นกับอยู่พี้นะ พอปานกันหั่นแหละ ไป 1,000 บาทก็บ่เหลือหยัง แลกเงิน 1,000 นะ อันนี้ก็ซื้ออันนี้ แล้วก็นี่ มัด 20 บาทได้นี่ 10,000 กีบนี่ สิมาอ่อมเนื้อ นี่ก็ผักนางตู้ นี่ก็ 2,000 กีบนี่ จักเป็นเงินบาทเท่าใดบ่ฮู้นี่ มะเขือนี่ก็ 20 บาทถุงหนึ่งนี่ 10,000 กีบ มะเขือนี่ก็ได้ ก็แบบนั้น หน่อไม้ต้ม หน่อไม้ไล่ หน่อไม้ไล่ อันนี้นะ 25,000 กีบ เขาขายพูดละ 10,000 เขาให้สามพูด 25 หลุด 5,000 กีบ ซื้อลูกหลานเองนั่นแหละ ต้มจืดคักปานหยังเด้อนี่ หน่อไม้ขาว มาเฮ็ดแจ่วกะปิกิน 25,000 บาทก็เป็นเท่าไหร่วะ 45 เนาะ แม่นแหละ 45 บาท นี่มันก็ไล่เป็นเงินกีบ ไล่เป็นเงินบาทสู่ฟังเนาะ หมากแตง 20,000 กีบ นี่ก็ 40 บาทนี่ เงินน้อยเขาสิไล่หลุด ถ้าเป็น 1,000 บาทแล้วเขาสิไล่สูง ถ้าเงินเป็น 1,000 บาทนะ เงินกะ 1,000 บาทกะ 6.8 680,000 กีบ 1,000 บาทนะ เดี๋ยวนี้นะเงินขึ้นเนาะ ถ้าเป็น 100 บาทหรือใบ 20 บาท ใบอันนี้นะ เขาก็สิไล่หลุด ว่าซั่นซะ นี่ แล้วก็ได้ข้าวจี่ปาเต้ ผู้ละก้อน ลูกชายสองชาย นี่ก้อนละ 20 บาท 10,000 กีบ นี่ข้าวจี่ปาเต้ ท้าวเบิ้ลก้อนหนึ่ง ท้าวไอ้น้อยก้อนหนึ่ง สามก้อน คุณแม่ก้อนหนึ่ง คิดอยากเด้อ เขาใส่ไส้หลายๆ เด้อ ร้านค้าประจำ เบิ่งโผ ใส่หลายๆ โผ หมูยอหมูหยังใส่นี่ เป็นตาแซ่บเด้ ข้าวจี่เจ้านี่แซ่บ เอาไอ้น้อย ข้าวจี่ปาเต้
เออ เออ ไว้ละ
เอา นี่ก็ให้ท้าวเบิ้ล นี่ คนละก้อน ซื้อมาให้ <laughs> คนละก้อน อันนี้ก็เบิ่งดีกว่า โอ้ย ทงกะหัว โพดโพข่ากันบ่ได้เบิ่งอีหยัง กาแฟนมป่นโอวัลตินเด้อนี่เด้อ ถุง 25,000 กีบ 45 บาท นี่ก็ถั่วต้ม 20 บาท 10,000 กีบ มา กินข้าวจี่ กินข้าวจี่ปาเต้ โอ้ย เฮิงดนกินเทื่อหนึ่งดอก อันนี้ก็ได้ ข้าวจี่ปาเต้ก็ได้ อยู่สวรรค์น่ะ ข้าวจี่เฟื่องฟ้านะ แซ่บๆ นะ
เวียงฟ้า เวียงฟ้า
ข้าวจี่เฟื่องฟ้านะ
ข้าวจี่เฟื่องฟ้า
ข้าวจี่หยังก็
ข้าวจี่เวียงฟ้า
ข้าวจี่เวียงฟ้า
เออ ข้าวจี่แม่เบื้อมดัง
ก็บ่จัก เขาเอิ้นแต่เฟื่องฟ้า
ข้าวจี่เวียงฟ้า
เวียงฟ้าบ่
เออ
เออ
ข้าวจี่แม่เบื้อมดัง
แม่นหยังเดี๋ยวนี้มึงก็บาดตัวนี้ มึงก็สังเกตเบิ่งแล้ว
เออ ข้าวไอ้น้อยเพิ่น
มันตัวนี้ ตัวนี้มันตัวบาด บ่ได้สังเกตเบิ่ง หยิบ ผ่านไปในนี่แบบทั่วโลก
หยิบสอบคือสร้างมันเถาะ มันสวดให้มันสวด
ถ้าสังเกตเบิ่งแล้ว สวดนั่นแหละ ว่าฮู้จักความ
หยิบกระสอบถ่านเด้อ สาวไอ้น้อยซะเลย
ว่าจะฮู้จักตา เฮ็ดหยังคือกันนะ มันต้องเป็นด้วยตัวเอง คันว่าเขาสอนก็เป็นแต่ตัวเขาสอนนั่นจะบอกแต่ละอย่าง
มือใหม่ มือใหม่
โอ้ย บ่แม่นเราเสียเป็นแต่ตู้ เป็นแต่อย่างอื่นนะๆ
แซ่บ
อยู่เลย เอา 60,000 กีบ
มันจะพันน่ะนี่
60,000 ไปขายไปนอก ไปซื้อเกมกินอีก ไปนอกก็ 20,000 แล้วเบิดว่า 70,000
เพิ่นขายไม้เศษ
ไม้เศษ
ขายไม้เศษ ให้แม่ 60,000
มันส่งมันไปรักกินไง กินอยู่ใช่แหละ โทรศัพท์ป้าใช่ปะ
เล่นคือเพื่อน
เออ ปฏิปตีบอก เออ ชื่อเขาดีปฏิ เออ
เวลาโกโก้เอาไหมโกโก้มันสิยากกินอะไรนะ
เอาไว้ขึ้นเทิงไว้ให้นะก็อย่าขึ้นตู้ให้นะ
ไปค้างเฮือนนะ
โอ้ยเอาไว้แล้วนะกูเป็นบ้าเนี่ยกูบ่ทันกิน
หมด
มันบ่ทันอ่านสักอย่าง เออมันส่งอ่านอยู่แล้ว
พอกินก่อน 10,000กีบ
เออโอเคมันยังแบบมือเห็นมันโอเคแล้ว
ก่อน 10,000 กีบ
มันเอามือมันจะไปโอเค
ในหันแล้ว
บ่ได้แพงนะ
ว่ามันถ่ายมือมันเอง
เฮ้ย เฮ้ยผีบ้ามันก็มีรูปหน้าคนน่ะเด็กจับมันหามันมีรูปเบิด
แบบมือมันนี่แบบโอเค โอ้ยมันถ่ายมือมันเองแหละ
โอ้ มันมีโอเคมีโยโก้มีเบิดอยู่หันน่ะ
ในนี่ได้
เออ
เลือกหูไปไหน
ระวัง วางเขียนนั่นระวังมันแล้วมันมีรูปหน้าคนในแจ้หันหน่อยๆเห็นบ่ทางแจ้เบิ่งมันวางเขียนน่ะ
โอ้แบบนั้นบอกยันว่ามันถ่ายเอาหูมือ
โอ้ยผีบ้า
ถ่ายหูมือแบบส่งมา ไปถ่ายเอาแบบนั้นมันก็เขียนว่าโอเคภาษาอังกฤษแล้ว ยันว่ามันถ่ายเนาะไปจิวจัก
ตายนั่นมือเลย
เสียงนั่นนี่เด้ถ้าเบิ่นนะไอ้โลกโคกจากนะพี่น้องเสียงดังๆ
ไอ้แม่ถ่ายคลิปปะ
เสียงปานนี้เด้อเสียงปานนี้นี่โลกโคกจากเสียงดังกว่าหมู่
ก็โอ้ยบ่เรียบลึกมันถ่ายแบบมันจะบูจักจุดไหนล่ะ แบบ อ้าวว่าแล้ว เออเสียงดังไหนนะ
แซ่บๆพอจีพอเจ
เอาไปกินข้าวอิ่มที่นี้ เป็นน้อย <laughs> ยิบทานแล้วก็ แซ่บบ่แม่
แซ่บ คันว่าเขาตู้เย็นก็ว่าเป็นกินเด้อข้อยสิบอกให้
โอ้ยแม่พันว่าไปเก็บเห็ดปวกป๊าดมากหลายแท้ๆกี่เมากี่เมา
จากไว้โอนส่งมามันแม่นบ่ละมื้อนี่ วันมื้อ
เก็บเห็ดปวก
โอ้ 200เนาะ
เออ
บวกกับตัวปอปลา
พันเมื่อคืนเนี่ย จีบมีแต่เห็ดปวกโอ้
นั่นกระยานข่อยขี้ข้านน้ำเลขข่อยบ่ซื้อเลขเลย เวลาน้ำเลขน้ำเบอร์
มันบ่ใกล้เลยวะ
ไปซื้อเลขก็มันออกไปซะเมื่อคืนนี่
เด็กเล่าบ่
ตัว33
เฮ้ยเด็กนี่
ทำมันออกคืนนะ
ใช่แล้วบ่จัก
แม่นบ่
บ่แม่นดอก
ขอบ่จักเด้อ บ่แม่นเอาเลขกบบ่
บ่ได้ชื่อ
ชื่อก็ถือแต่ลัก
ออกมานอกก็บ่ได้ชื่อจนละตามชื่อตลอด
เบิดน่ะก็ถือแต่ตัวเดียว
เห็นคันขากเต้นของห้อง ห้องแม่นทานเมื่อคืนนี่
โอ้ยมันอยู่ในหันตลอดข้างๆตัวน่ะ
มันจะเป็น
โอ้เห็นมือแล้วค่ะ
เออข่อยเห็นลายมือแล้วยังบ่หนีไปใช้อยู่
โอ้ยมันอยู่หันตลอดข้างๆตัวน่ะ
ตัวนึงมีตัวนึงหูดอกมา
อยู่ห้องน้ำต้นหนึ่ง
มันอยู่ตลอดข้างๆตัวนึงอยู่ในห้อง
ในอันกล้องอันตู้ซักผ้า เขาว่าโอ้เด็กกบบ่เหยียบเพิ่นเมื่อคืนน่ะเอ้า มันคันข้างเนาะแบบ น้องเด็กกบบ่ว่าหักบ่ได้ซื้อดอก
มันจะระวังมันออกเลขกบ
<laughs>
ถ้ามันออกก็เสียดายอยู่ได้เนาะโอ้ยบ่ได้ซื้อ
เลขกบมัน 2464เด้อเลขกบให้พี่น้องเอ้ยไผอยากซื้อก็ซื้อ
ได้
ถ้ามันบ่ออก ถ้ามันบ่ออกคืนนี้ก็ ซื้อวันพุธเหรอมื้ออื่น
เลขเวียดก็ได้มีอยู่คู่มือมือหนึ่งสี่เทื่อ
เลขออก เลขออกตลอด
มือหนึ่งสี่เทื่อเลยเลขเวียด ไอ้น้ำทัน
กินถั่วต้มเด้อกินถั่วต้มเด้อ
ตกบนเปื้อนไปตลาดครับกันเบิดกันพอกินเบิดในตู้ สอบปลาไว้ปลาไม่ในตู้นะครับบ่อยู่ แดดว่าสิตากแดดบ่อยู่อยากไป
มันบ่แดดแล้วสิตากแดดก็บ่แดดเลยสิแดด
แต่ยังกลางคืนนี่
จักแลนไปซื้อว่าดิซะ
ตากเนื้อปลาไปซื้อเนื้อเครื่องออมเขาจะออมเนื้อ
อยากไปขาย ขายสู่กิน เขาไปเอาหายไป
มันมีเนื้อออมเนื้อซื้อเนื้อออม
ก็อยากหาซื้อแนว
ซื้อมะเขือมันมะเขือ
อยากใช้งานคนอยู่ข้างหลัง แนวเรียน โอ้ที่ดี
ฝนตกแห้งแห้งอยู่ตลาด กำลังสิออกมาผ่าฝนมาตกโอ้ยอยู่จนเช้าฝนก็สั่นมาหอดแต่เฮิง
ว่าคิดว่าเจ้าอยู่เฮือนตะอ้นเลยไปลิ้นคนกัน
ไปออกเพื่อนต้นเลย ยาละฝนตกก็เริ่มออกไปมันทางเปื้อน เละเทะทะ
หมุนอันนี้ตั้งแต่ปั๊มน้ำมันไปน่ะไปมันป๊าด ไปตะเบิ่ง
ทางเปื้อนแล้วก็รถใหญ่ไปแล้วก็เหยียบขี้ต้มใส่หันไว้เช้าแล้ว
นี่ก็ที่ต้มแล้วเขาจะให้อยากไปเป็นเขาเพิ่นยังจะไปตลอด ขนาดข่อยยังบ่ได้ไปอยู่แถวนี้ แบบนี้ข่อยจะไปทางเพื่อน
ตลาดก็เปื้อนเปื้อน
ผมเพิ่งไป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 แลกชื่อ ไปแม่ก็สุดใช่ปะ
เข็มมันบ่มีถามหมดตลาดบ่มีเข็มยิบสอบสารนะ
เออ มาใช่นะมือไปแล้วครับแบบผู้ชายเราคนเราเราสื่อทางชาวบ้านผู้หญิง
มันบ่มี ถามหมดห่านเวียดค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายจะ
แถวห่านเวียดนะ
เฮ็ดเอาก็ได้ง่ายๆนึงเนาะบ่ได้ยาก
บ่มี
มันก็ใช้เวลาอยู่มันก็บ่ต้องเอาคาเดียวจังหน่อย
จังแล้วอาหารตัวไป
ผลกันอย่างนี้แป้งคือพันเก่าเลย
อ๋อนะนี่ก็ได้นะนี่
เอออันนั้นก็ได้ก็จะเป็นไปอย่าง
อย่าง
ข่อยยังยิบได้15สอบเมื่อคืนเนี่ย
พันนี้ก็หยิบก็เบิ่งแต่ละอันแต่ละอันมันบ่เต็มก็เอาออกตัวนั้นมันบ่เต็มมันคือว่า
เอา กีบดำแทง กีบดำยิบ
อ๋อมันก็บ่ครบสอบบ่เกี่ยว บ่ครบสอบก็ปะไว้แต่ในสอบ มันสิเฮ็ดลายสอบ
อ่ะคลิปนี้ก็ลาเด้อพี่น้องเด้อ
เฮ็ด สอบเจ้าบ่เฮ็ดได้
ไปตลาดได้หยังก็มารีวิวให้ลูกให้หลานเบิ่งเนาะ มาได้หยังมากินมื้อนี้ ซื้อหยังแน่ <laughs> โอเคพี่น้องบาย
ไปคนเดียวเลย